สวัสดีครับ อธิวัฒน์กระถางปูนก็จะพามาทำกระถาง ที่ได้จากแบบพลาสติก แล้วก็แบบพลาสติกชนิดนี้ก็เหมาะที่จะติดเทปใสภายนอก เพื่อป้องกัน น้ำปูนไหลออก แต่สำหรับผมก็คงไม่ติด เพราะ เวลาการทำงาน การที่จะเก็บลวดลายก็จะยาก เมื่อเราทำการติดเทปใสก็จะติดภายในแทนเพื่อป้องกัน น้ำปูนหรือตัวปูนซีเมนต์ไหลลงสู่ข้างล่าง หลังจากเราติดเทปใสเสร็จเราก็จะมาตรวจสอบ ความนูนของพลาสติกที่ล้นออกมา เป็น ส่วนเกินที่ในการขึ้นรูปพลาสติก เราก็จะมาทำการตัดให้เรียบ เพื่อที่ทำการแกะก็จะได้ง่าย จากนั้นเราก็จะทาด้วยน้ำมันเครื่อง บางท่านไม่มีก็อาจจะใช้น้ำมันพืชก็ได้ ในการทา เมื่อทา น้ำมันพืชเสร็จเราก็จะผสมปูนซีเมนต์ทราย ใช้ทรายละเอียดในอัตราส่วน1:1 ส่วนน้ำเราก็ ค่อยเติมทีละน้อย เพราะจะบอก กำหนดตายตัวไม่ได้ เผื่อทรายท่านใดมีความแห้ง หรือความเปียก ปริมาณของน้ำที่จะเติมเข้าไปก็จะแตกต่างกัน จากนั้นเราก็ทำการขึ้นรูปฐานของตัวกระถาง เราก็สามารถเขย่าแรงๆให้เนื้อปูน ไหลเสมอกัน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็นำปูนซีเมนต์ผง มาโรยเพื่อที่จะ ดูดเอาน้ำหรือให้ตัวปูนฐาน มีการเซ็ตตัวได้เร็วขึ้น แล้วก็การขึ้นรูปด้านข้าง เราก็จะใช้ฝ่ามือประกบกันสองข้าง แบบนี้มีลวดลายขนาดใหญ่ เราก็สามารถที่จะอัดแรงๆได้ เพื่อให้เนื้อปูน มีความบางในชั้นแรก เพื่อที่เราจะขึ้นปูนทรายโฟมในอีกชั้นหนึ่ง เพื่อจะลดน้ำหนักของตัวกระถาง เมื่อขึ้นรูปด้านข้างเสร็จ เราก็จะโปะด้วยผงซีเมนต์ เพื่อจะน็อกปูน ให้ปูน มีการแข็งตัวได้เร็วขึ้น ในการขึ้นรูปก็จะได้ง่ายเนื้อปูนจะ ไม่มีการไหลลงมามากนัก การไหลของเนื้อปูนก็อาจจะมี เล็กน้อยการตกแต่งเราก็ยังพอทำได้ง่าย แล้วก็ไม่เสียเวลาในการรอ เมื่อเราขึ้นรูปชั้นในเสร็จด้านนอกก็จะมีการล้นออกมาในลักษณะแบบนี้ ก็ถือว่าใช้ได้เพราะเนื้อปูนซีเมนต์จะมีความเต็มในลวดลาย แล้วเราก็จะมาทำการปาดเนื้อปูนให้เสมอแบบพลาสติก สำหรับ การทำกระถางครั้งนี้ผมก็จะทำให้มีความ เว้าของลวดลาย หรือลายเป็นหลุม เพื่อที่จะเป็นมุมมองในอีกมิติหนึ่งในการทำกระถาง แล้วก็การผสมปูนทรายโฟม ผมก็จะผสมในอัตราส่วน ปูนซีเมนต์1ส่วน แล้วก็ทราย1ส่วน โฟม3ส่วน ที่จะทำการผสม สำหรับในการผสมให้ง่าย เราก็จะดึงน้ำปูนขึ้นมากบโฟมด้านบน การผสมก็จะได้ง่าย สำหรับครั้งนี้เนื้อปูนยัง มีความเข้ม ผมก็เลยเติมโฟมเข้าไปได้อีก1ส่วน สำหรับการขึ้นรูปปูนซีเมนต์ทรายโฟม เราก็สามารถขึ้นแล้วก็อัดให้แบน ขึ้นให้มีความหนาอยู่ที่ประมาณ เกือบ1เซน เพื่อที่จะไม่ให้กระถางมีความหนามาก แล้วก็เป็นการลดน้ำหนักของ ตัวกระถางไปในตัว เราสามารถที่จะรีด จากด้านล่างขึ้นมาด้านบน แล้วก็เว้น ให้เหลือขอบอยู่ประมาณ เกือบ1เซนหรือ1เซน เพื่อที่เราจะขึ้นปูนซีเมนต์ทราย ในอีกครั้ง แล้วก็ ส่วนภายใน เราก็จะฉาบ ตัว ปูนซีเมนต์โฟมในอีกรอบหนึ่ง เมื่อเราขึ้นปูนซีเมนต์ทรายโฟมเสร็จ เราก็จะมาผสมปูนซีเมนต์ทราย ในอัตราส่วน1:1 แล้วก็การผสมครั้งนี้ อย่าให้มีความเหลวมาก เพราะเนื้อปูนซีเมนต์ทรายโฟมก็จะมีการอุ้มน้ำอยู่ การคายตัว ของน้ำก็จะน้อย เราก็ผสมให้ มีความ แห้งสักเล็กน้อยเพื่อที่จะ ไปดูดเอาน้ำจาก ปูนซีเมนต์ทรายโฟมอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ก่อนขึ้นรูปเราก็จะทาน้ำ เพื่อให้ปูนที่เราขึ้นชั้นแรก ที่มีระยะเวลาในการแข็งตัวแล้ว แล้วก็ปูนใหม่ที่เราจะเข้าไปอัดกัน ให้ เนื้อปูนมีการ เข้าตัวกันดี เพื่อจะลดรอยต่อของ ชั้นปูน ในการขึ้นขอบเราก็ขึ้นให้ สูงกว่าขอบพลาสติกสักเล็กน้อยแล้วก็ใช้นิ้วมือกด แล้ว มือด้านในก็ประคอง ปูนที่ล้นเข้ามาด้านในเราก็สามารถปาดรีดลงไปให้กบ ผิวของ เนื้อปูนซีเมนต์ทรายโฟม เมื่อเราทำการขึ้นขอบเสร็จเราก็จะนำปูนซีเมนต์ ทรายที่เหลือ มาฉาบด้านในเพื่อที่จะปิด ผิวของปูนซีเมนต์ทรายโฟมหรือเม็ดโฟมที่จะล้นออกมา แล้วก็เนื้อ ผิวของกระถางก็จะมีความเรียบ ดูให้มีความสวยงามในภายใน และการเจาะรูก็สามารถที่จะเจาะรูไว้ได้เลย ไม่ต้องรอให้แห้งแล้วมาเจาะ เผื่อบางท่านไม่มีอุปกรณ์ สำหรับน้ำที่ เนื้อปูนซีเมนต์ทรายโฟมจะคายออกมาเราก็สามารถใช้ฟองน้ำดูดซับออกไป เพื่อที่ป้องกันน้ำ ไปล้นออกจากตามลวดลาย และทำให้ลายเราเสียได้ หลังจากเราเจาะรูเสร็จเราก็จะปล่อยทิ้งไว้ สักระยะ แล้วก็ เราก็มาทำขั้นตอนในการตกแต่งลวดลายแทนเพื่อที่จะไม่รอให้เสียเวลา ในการให้ปูนภายในมีการเซตตัว ในการทำหลุมเราก็สามารถที่จะใช้ฟองน้ำ ปั่น ให้รอบๆแล้วก็เน้นเข้าไปในลวดลาย ปูนซีเมนต์ก็จะหลุดออกมาจาก ลวดลายมากับฟองน้ำ แล้วก็ทำให้เป็น รอยลึกเข้าไป ในการปั่นก็พยายามปั่นให้เป็น วงกลมหรือ อย่าไปเน้นด้านใดด้านหนึ่ง เพราะปูน เวลา เราทำเสร็จ ปูนซีเมนต์จะเอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง การที่จะเป็นหลุมก็จะไม่ค่อยเสมอกัน เราควรปั่นให้เป็นวงกลม จะดีที่สุด ข้อสำคัญในการปั่นลวดลายเราก็จะกลับฟองน้ำตลอดเวลา อย่าให้ฟองน้ำสกปรกที่มีเศษปูนซีเมนต์ทรายอะไรติด เพราะเวลาเราไปปั่นแล้ว ลวดลายจะออกมาไม่ค่อยดี ไม่เหมือนกับฟองน้ำที่สะอาดเวลาไปปั่นฟองน้ำก็จะดูดเอาเม็ดทราย แล้วก็ปูน ออกมาให้เป็นหลุมเป็นร่อง ตามที่ลวดลาย ของเรา ออกมาก็จะได้สวย แล้วก็จะใช้แปรงปัดเอาเศษหินเศษทราย ออกจากลวดลาย เพื่อลวดลายจะได้ไม่เป็นเม็ดหิน ที่โผล่ขึ้นมาให้เราเห็น หลังจากนั้นเราก็จะมาเก็บขอบ หรือเก็บรายละเอียด ในขั้นตอนสุดท้าย ในการขึ้นรูปปูนซีเมนต์ ท่านใดมีข้อสงสัยในการทำหรืออยากจะสอบถาม เกี่ยวกับ การทำกระถางปูนซีเมนต์ทรายโฟมและอุปกรณ์ต่างๆก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามา สอบถามใต้คลิปวิดีโอได้เลยครับ ผมก็จะได้ตอบให้อย่างละเอียด ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ของสีของปูน แล้วก็ การเลือกใช้เม็ดโฟมวิธีการเอาโฟมออก ก็ สามารถสอบถามเข้ามาได้ แล้วก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน ในคลิป ใหม่ที่จะเข้ามา และเทคนิคในการทำง่ายๆและอุปกรณ์น้อย ที่สุด แล้วผมก็พยายามเน้น ในการทำคลิปวิดีโอเพื่อที่จะให้ท่าน สามารถจะทำเองได้แล้วก็หาอุปกรณ์ที่ง่ายๆภายในบ้านมาทำ เพื่อจะเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการไปสั่งซื้อกระถาง การที่เราทำเองก็จะมีราคาถูก แล้วก็ประหยัด แล้วรูปแบบออกมาก็จะมีความสวยงาม หลังการตกแต่งภายในเสร็จเราก็จะมาตกแต่งภายนอกอีกครั้งหนึ่งในการเช็ดน้ำที่เป็นเม็ดออก จากนั้นเราก็จะปล่อยให้ปูนซีเมนต์แห้ง1วัน หลังจาก1วันเสร็จเราก็จะมาทำการถอดแบบโดยการที่ ในการถอดแบบก็จะใช้น้ำร้อน เป็นหลัก สำหรับน้ำร้อนครั้งนี้ผมก็จะใช้อยู่ที่1กา แต่ความร้อนในการราดไป เนื้อพลาสติกก็ มีการขยายตัว แต่ก็ยังไม่ออก ก็เลยมาหาสาเหตุอีกทีหนึ่งว่าเกิดจากอะไร เพราะรอบข้างขยายตัวออกพร้อมที่จะหลุด แต่ตัว ด้าน ขอบ ก้นกระถางหรือฐานกระถาง ก็ยังมีความแข็งอยู่ ในการราดน้ำร้อนเสร็จผมก็มาจับน้ำร้อนดูก็ยังไม่มีความร้อนมาก พอที่จะ ทำให้ตัวก้นกระถางหลุดออกมาได้ จึงจำเป็น ต้องมา กระแทกเอา ตัวปูนซีเมนต์ออกจากแบบ เนื่องจากแบบเรามีความสูง ของ ปากกระถาง ก็เลยทำให้หลุดออกมาง่าย สำหรับในการกระแทกก็พยายามหาวัสดุที่มีความ อ่อนนุ่มมารองรับกระถางปูนที่จะหลุดออกไป เพราะว่า ตัวตะกร้ามี ฐาน มีขอบที่สูง ก็จะทำให้ปูนเราแตกได้ง่าย หลังจากการเคาะออก2ครั้ง ตัวกระถางปูนซีเมนต์ก็จะหลุดออกมา แล้วก็แบบที่ได้ ก็จะมีความสวยงาม แบบก็จะมีการเต็ม ตามลวดลาย แล้วก็การทำความสะอาดเราก็จะใช้กระดาษทราย ขอให้เป็นกระดาษทรายที่ ใหม่ ในการขัดก็จะได้ง่าย เพราะ ปูนปอดแรงจะมีความแข็ง ของตัวกระถาง ในการขัดก็ จะใช้แรงสักเล็กน้อยในการถูเอา คมของ ขอบปูนซีเมนต์ออก สำหรับการทาสีผมก็จะใช้ฟองน้ำ จุ่มสี แล้วก็มาทาบนตัวกระถาง ก็จะง่ายกว่าการใช้แปรง แล้วก็การประหยัดก็จะได้ประหยัด ได้มาก สำหรับสีขาวผมก็จะลงอยู่ที่2รอบเพื่อให้สีมีความเข้มแล้วก็ความเด่นของสีขาว มากขึ้น จึงค่อยมาทาสีที่ ตาม ลวดลายของตัวกระถางอีกครั้งหนึ่ง สำหรับสีที่ผมใช้ใน การ ทาลวดลายตัวกระถางผมก็จะใช้สีน้ำอะคริลิก ที่มีคุณสมบัติพิเศษที่จะเหมาะมาทำเกี่ยวกับงานศิลปะ หรือการวาดรูปหรือการทาลวดลาย ของสีตัวกระถางก็จะมีความเด่นมากขึ้น แล้วก็การทาสีของตัวลวดลายก็จะ ทาอยู่ที่ครั้งเดียว ความเด่นของสีก็จะมีความเข้ม อย่างชัดเจน จึงไม่จำเป็นต้องทาสองรอบเพื่อที่ จะเป็นการสิ้นเปลือง สำหรับการทำกระถางปูนซีเมนต์ก็ไม่ยากและก็ไม่ง่าย จนเกินไป แต่ถ้าคุณเข้าใจในการผสมปูนแล้วก็การปล่อยปูนให้มีการเซตตัว คุณก็จะสามารถทำได้ แล้วก็การถอดแบบ ก็ขึ้นอยู่กับแบบพลาสติกที่จะ นำมาใช้ในการถอดแบบก็จะมีความแตกต่างกัน แล้วก็การเคลือบเงาสีผมก็จะใช้ น้ำยาทาเล็บ ที่มีประกายเพชรเข้ามาเคลือบเงาสีที่เป็นลวดลาย ให้มีความเด่นชัดขึ้นแล้วก็ มีมุมมอง ที่สวยงาม มากขึ้น สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงาน ในคลิปวิดีโอต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านขอบคุณครับ